อย่าทำให้รักลุ่มหลงหรือมันรัก ฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหว รักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออก อย่าทำให้คิดเธอไม่รักฉันสักนิด เข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบ อย่าทำให้เผลอไปหลอก เผลอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง
ก็อยู่ในช่วงทำสีนะครับผม ครับ ก็เป็นงานไม้เก่านะ ทำเป็นสีไม้เก่านะครับผม นะ ส่วนไอ้ตัวท็อปเก้าอี้นี้ก็ถอดไปทานะฮะ นะครับ ก็แยกกันทาฮะตัวท็อปกับตัวโต๊ะนี่ไม่ได้ติดกันนะ แยกไปทาเดี๋ยวเอาเหล็กฉากใส่นะครับ ง่ายต่อการขนย้าย ครับส่วนตัวนี้ก็จะสำหรับคนที่ เบื่อความจำเจ นะครับผมอยากจะแหวกแนวก็สีนี้เลยฮะ มันจะเป็นเสี้ยนฟ้านะครับผม เป็นสีเสี้ยนฟ้านะครับท็อปก็เป็น สีไม้ธรรมชาติ นะครับขาวอมเหลืองนะ สำหรับคนที่เบื่อความจำเจนะหรือว่าคนชอบแบบอะไรเรียบๆก็ประมาณนี้ฮะ แต่นี่ยังทำสีไม่เสร็จนะอยู่ในช่วงทำ ถ้าทำแล้วสีมันก็จะสวยกว่านี้นะครับก็ ระหว่างรอทาสีมันก็ดีดกีตาร์ร้องเพลงไปด้วยฮะก็ประมาณนี้ฮะ พอรอให้สีว่าสีจะแห้งนะ เล่นกีตาร์คั่นเวลานะ ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะเอาไปลงขาย TikTok ให้หมดแหละพวกเนี้ยนะ